ขณะนี้กำลังถ่ายทอดสดจากสิงคโปร์นะครับ วันแชมเปี้ยนชิพโดยชาตรีศิษย์ยอดธงครับกำลังชมอยู่นี้เป็นการกันคู่เอกแล้วครับ ระหว่างกัปปิตัน เพชรยินดีอาคาเดมี่กับซาตูนนะครับ กัปปิตันก็คือไอ้หนุ่มสินติงเดิมนั่นแหละครับ
ไม่ค่อยดีครับ เราไม่รู้ว่า
ดูนะครับนี่
ยกหนึ่งสองสามเป็นยังไง
ประเภทตายไม่เป็นเลยนะครับนี่
ตอนนี้โอ้โหซาตู ถ้าเราไปแลกหมัดกับซาตูนี่น่าจะมีปัญหาเอาละโดนเหมือนกันครับ
ของเราก็หนักเหมือนกันครับ
อ่าของเรานี่ฉายานะครับ วันวันแมนครับ วันแมนพันนะ
แต่ไทยตัวเล็กกว่านะครับ โครงสร้างรูปร่างนี่ ซาตูนจะดีกว่านะครับ ส่วนบนหนาใหญ่เลยนะครับ
ยับ แทง
อือหือพวกนี้ถือว่ายอดมนุษย์ไปแล้วนะครับ ดูร่างกายนะครับ
คิกบ็อกซิ่งนะครับ
ตกตึกห้าชั้นไม่ตายนะครับ ร่างกายคู่นี้เนี่ย
คำวอร์ดมากๆครับ เตะพับนอก ซาตูต่อยหนึ่งสองอัปเปอร์คัตตัดคือเขาต่อยดีกว่าเราอ่ะเตะ
ครับชั่วโมงนี้วันแชมเปี้ยนชิพเป็นรายการกีฬาอันดับสองของโลกอันดับหนึ่งของเอเชีย ในอดีตกีฬาที่คนดูเยอะอันดับหนึ่งของเอเชียก็คือคริกเก็ตนะครับของอินเดียนะครับ ค่าตัวหลายร้อยล้านเกือบพันล้านนะครับคริกเก็ตของอินเดีย ตอนนี้โดนวันแชมเปี้ยนชิพ แซงแล้วนะครับ โดยคุณชาตรีศิษย์ยอดธง คนไทยระดับโลกนะครับ คนไทยระดับโลกตอนนี้มีสามคนนะครับ นี่ ก็มีโทนี่จานะครับ ไปแสดงภาพยนตร์ก็หกเจ็ดหมื่นล้านบาท ก็ได้เป็นพระเอกเรื่อง Monster Hunter นะครับ โทนี่จาหรือจาพนม แล้วก็ชาตรีศิษย์ยอดธง ส่วนผู้หญิงก็ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับ จากบุรีรัมย์
อย่างที่นาติงบอกไม่รู้ว่าสามยกแรกนี้สไตล์สไตล์
ไม่รู้ อ่ะ
เมดี้เป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าของเราเป็นรองไม่รู้นะต้องดูครับแต่ตอนนี้เดินแล้วครับ
ครับนี่ดูครับ
กัปตัน
ไม่ธรรมดานะครับ ประเทศไทยนี่ เหรียญทองโอลิมปิกมากอันดับหนึ่งในอาเซียนนะครับ อันดับสองก็อินโดนีเซีย อันดับสามคือเวียดนาม แต่เวียดนามนี่ได้อันดับสามนี่ได้แค่หนึ่งเหรียญทองจากกีฬายิงปืนอัดลม
แทงเข่า
เท่านั้นนะครับ ได้เหรียญเดียวนะครับ เวียดนามอยู่อันดับสามไทยเราอันดับหนึ่งสิบเหรียญทองหลากหลายกีฬานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวย ยกน้ำหนักคาราเต้นะครับ ส่วนอินโดนีเซียแปดเหรียญอันดับสองก็มีแต่ตีแบดนะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยเราชอบกีฬาหลากหลายนะครับ ไม่ได้ฝักใฝ่ไปที่กีฬาใดกีฬาหนึ่ง เขาก็เปิดโลกกว้างมองทุกกีฬา
สิบวินาที
สมชายก็เหมือนกันนะครับ สมชายก็ส่งเสริมทุกกีฬาชอบทุกกีฬา
ล่อเป้า ยืนยั่วยั่วยั่ว กัปปิตันเตะ หมดยก
ต่อไปเป็นยกที่ห้านะครับ แม่วันนี้นี่อาจารย์สมชายเข้าใจผิดนะครับ ทั้งที่ไปเตะบอลงานอำลางานเกษียณของครูเนนะครับ ที่โรงเรียนป่าไม้อุทิศแปดนะครับ เขาบอกว่า กัปปิตันชกวันนี้ สิบเก้าจุดสามศูนย์ ผมเข้าใจว่าชกเวลานี้คือเขาเริ่มต้นชก สิบเก้า จุดสามศูนย์ แต่กัปปิตันจะมาถ่ายทอดก็ สามทุ่มสามสิบนะครับน่าเข้าใจผิดเลยครับ เสียดายนะครับนี่
แต่ต้องขยัน
อย่างว่าผมชอบมวยมากกว่าทุกอย่าง
นะครับเต็มเต็ม
ครับตอนนี้ก็ช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับนี่
คือจริงๆเรา
โดยเฉพาะกัปปิตันนี่ก็
เตี้ยกว่าก็จริงแต่ว่า
เป็นไอ้หนุ่มซินตึงครับจากอำเภอนากลางหนองบัวลำพูนะครับบ้านใกล้ๆพลวิสัยเรานี่แหละนี่
มาเนี่ยครับล้ม
He still looks fresh. Ton though, but uh,
ประเภทปอดใหญ่ปลายแรงทรหดอดทนนะครับนี่
in these final three minutes.
ซาตูก็
ถ้าคนไหนรวยจัดให้ไปเจอกับรถถังนี่ให้คนละยี่สิบล้านนี่
เอาละครับกัปตันโชว์เร็ว
ทั่วโลกต้องการชมเลยนะครับนี่กัปปิตันกับรถถังนี่ ครับไอ้หนุ่มซินตึงนะครับที่ว่าไอ้หนุ่มซินตึงก็คือตาเล็กตาตีนะครับตาตี
มาเรียกเรียกเอา เตะครับต่อย
จากนากลางหนองบัวลำพู
ซาตูไม่เข้าอ่ะเหมือนจะยั่วกัปปิตันมากกว่าแต่กัปปิตันก็ยั่วกลับนะอ่าติดชื่อประสานแข้ง
He does not want to go home. แสดงว่ารูปเกมก่อนนี้ของเราไม่ได้เป็นรองจริงๆนะครับใช่เพราะดูจากการยิงยก
ไม่ได้เป็นรองไม่ได้เป็นรองนี่ยกสุดท้ายนะ
ใช่ครับ
นี่ดูดูดูกัปตันมีเร่งมีเร่ง
นี่ครับนักมวยต่อยเก่งแล้วระบบป้องกันตัวต้องเทพด้วยนะครับ
เตะพับในสะบัดลงนี่ครับอ่ามีมีสลับขาซาตูมาอัดลำตัวต่อยโอ้ยกัปปิตันก็โดนครับ
Landed by Zatu.
ที่กวักมือให้กัปปิตันเข้าแต่ตัวเองไม่เข้าฮะกัปปิตันก็กวักเรียกเหมือนกัน
นักมวยระดับซุปเปอร์สตาร์นี่ทั้งคู่นะครับเนื้อตัวเนื้อหนังเหนียวมากเลยนะครับ ประเภทว่าจระเข้ฮิปโปกัดไม่เข้าเลยนะครับนี่ทั้งคู่นี่เพราะว่าฐานการฟิตซ้อมร่างกายฟิตเปี้ยเลยนะครับ
เข้ามากัปตันเตะพับนอก แทงเข่าแทงคืน คือตามหลักสากลถ้ามันแทงสูสีสูสีเบียด
ครับเหนือคำบรรยายก็คือสายตาท่านผู้ชมนะครับ
เขาก็ยังมอง
คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตคุณชาตรีศรียอดธงนะครับผมจะมาลงยูทูบช่องไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนาง
เราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเราคิดว่ากัปตันยกหนึ่งสองสาม
ขณะนี้ผมก็ดูอยู่ที่บ้านผมนะครับนี่อ่า
ที่ยังไม่เป็น
บ้าน
ของเราได้
ค่ายมวยลูกเจ้าแม่สองนางผมนี่แหละ
กวักมือเรียก
เสียดายวันนี้รีบกลับว่าจะมามาดูกัปปิตันนี่แหละ
ไม่มีอะไรครับจังหวะ
แทนที่จะยิ้วต่อสนุกต่อกับเสียเพียวกับงานคูเนแต่รีบกลับว่าจะมาดูกัปปิตัน ที่ไหนได้เขาเริ่มชก สิบเก้าสามสิบ แต่ว่ากัปปิตันมาชกสามทุ่มครึ่ง
เตะบล็อกเนี่ยบล็อกหมัดได้ครับ ซาโตเข้ามา สามสิบวินาทีสุดท้ายมั่นใจครับ
ครับหมดยกแล้วครับ ซาตูนก็มั่นใจครับแต่ในสายตาอาจารย์สมชายดูแล้วว่ากัปปิตันน่าจะชนะนะครับ
Five rounds.
ครับอาจารย์สมชายก็มั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ย
ก็ดู
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องยกเครดิตให้กรรมการของวันแชมเปี้ยนชิพนะครับเพราะว่ากรรมการแต่ละคนนี่คุณชาตรีคัดเลือกมาจากสองร้อยกว่าประเทศนะครับเงินเดือนเป็นล้านเลยนะครับนี่ใครทำงานในวันแชมเปี้ยนชิพ
ยังมีหลวมนิดนึงครับ
ครับขณะนี้ก็เป็นการถ่ายทอดสดนะครับของวันที่ยี่สิบสี่ กันยาสองห้าหกสี่นะครับวัน มหิดลนะครับเมื่อวานนี้ยี่สิบสามก็วันปิยะนี่ครับนี่คำว่าไลฟ์เนี่ยก็คือว่าสดนะครับนี่
แต่ไม่ทราบนะครับยกหนึ่งสองสาม
อ่ะลุ้นช่วยกันทั่วประเทศนะครับ
Controlling you with his mind.
ผู้บรรยายก็ยังบอกว่ากัปตันเนี่ยก็เป็นใช้สงครามจิตวิทยาได้ดีกว่า
Me and Rich Franklin help us with this complex math.
We, we really do.
นี่คือคุณชาตรีสิทธิยอดธงนะครับนี่ หาเงินให้อนามัยโลก สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท
ประธานวันเป็นผู้มอบเข็มขัด
ครับงานนี้คุณชาตรีครับประธานครับ
เอกฉันท์ครับ
ไอ ซี โอ
มั่นใจ
ซี อี โอ ครับของประธานวันมอบ ผมก็มั่นใจว่ากัปปิตันจะชนะนะครับ แม่ดูรูปร่างนี่เราเล็กกว่าเยอะนะครับเนี่ย ไม่มีปัญหาโนพอมแพมเลยนะครับกัปปิตันนี่คุณชาตรีมอบเลยนะครับนี่ นี่ผู้เอามวยไทยไประดับโลกนะครับตอนนี้มีเงินสี่ห้าหมื่นล้านนะครับ คุณชาตรีเนี่ย
ก็ดูเหมือนซาตูก็รู้นะครับ
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะครับ อันนี้สัญญาณสดจริงๆจากสิงคโปร์แต่ว่าเดี๋ยวเราคงได้ย้อนมาดูกันตั้งแต่ยกแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่
เอาคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับก็ขอแสดงความยินดีใจกับ
ทีนะครับ
กัปปิตันนะครับเด็กจากนากลางหนองบัวลำภูก็บ้านใกล้เรือนเคียงกับ
ของกัปตันเป็นคู่เอก
ค่ายมวยลูกเจ้าแม่สองนางเรานี่แหละ
ของกัปตันน่าจะมี
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนางนะครับ